ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS ดีเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป Lazada นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาซื้อ บัตรทรูกันนะครับว่ามันจะได้ไหมนะสำหรับแอป Lazada นะผมค้นหามาโคตรนานนะทุกคนตรงนี้ผมก็เจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เงินที่ผมหาหรือเงินที่ผมจ่ายนะครับผมก็หาจากแอป Lazada นั่นเองนะครับ คือผมจะไม่จ่ายสักบาทเดียวเลยนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนถ้าใครอยากดูนะวิธีการหานะผมได้มาสองร้อยบาทนะทุกคนสองร้อยบาทนะครับหรือ เครดิตเงินคืนนะครับสองร้อยบาทนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่สนใจอยากหาเงินก็กดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับมันมีอยู่นะทุกคนตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้นะทุกคนร้านค้าไว้นะครับทุกคน พอดีว่าผมเจอร้านค้านี้เข้าไปนะทุกคนตรงนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับลิงก์ ซื้อบัตรทรูนะตรงนี้ร้านเขาไม่ได้สนับสนุนผมนะผมเจอนะทุกคนเริ่มเลยผมมาแนะนำนะทุกคนตรงนี้ ร้านนี้นะทุกคนผมเชื่อว่ามันน่าจะได้จริงนะทุกคนน่าจะได้จริงนะครับความคิดเห็นสี่ร้อยหกความคิดเห็นนะทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูนะครับ จากการดูและการ สังเกตดูนะครับก็ ดูจากหลายๆคอมเมนต์แล้วนะทุกคนดูจากหลายๆคอมเมนต์แล้วก็ น่าจะได้จริงนะทุกคนตัวนี้เป็นบัตรทรู เก้าสิบบาทนะทุกคนบัตรทรูเก้าสิบบาทนะสำหรับคนที่อยากซื้อตอนนี้นะทุกคนซื้อตอนนี้นะครับมันจะมีโค้ด ส่งฟรีอยู่นะอยู่สองแบบก็คือส่งฟรีนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับซื้อขั้นต่ำเก้าสิบเก้าบาทส่วนลดสี่สิบบาทนะครับต่อมาก็จะเป็นส่วนลดของของร้านค้าเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าสิบบาทนะทุกคนตรงนี้ ตัวนี้เป็นบัตรทรูเก้าสิบบาทนะทุกคนเป็นบัตรทรูเก้าสิบบาทนะถ้าใครจะซื้อนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้ ถ้าใครไม่เห็นนะทุกคนไม่หรือกดเข้าไปในลิงก์นี้แล้วไม่เห็นแสดงว่า ร้านเขาเอาออกนะทุกคน Lazada เขาไม่อยากให้ คนใน หรือร้านค้าขายบัตรทรูนะทุกคนตรงนี้ผมลองหาหลายๆร้านอยู่ไม่มีนะครับเจอเพียงร้านเดียวนะทุกคนตรงนี้ มันมีโค้ดส่วนลดอยู่นะถ้าใครซื้อตอนนี้นะครับเป็นบัตรทรูเก้าสิบบาทคุณก็จ่ายเพียงแค่แปดสิบห้าบาทนะครับทุกคนตรงนี้เดี๋ยวผมจะสั่งลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีนะทุกคนถ้าใคร รอติดตามนะทุกคนถ้าใครสนใจนะก็รอติดตามนะครับว่า มันจะได้จริงไหมนะทุกคนตัวนี้ก่อนซื้อนะครับก็รอประมาณอีก สี่ห้า วันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะทุกคนตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการกดซื้อนะครับกดซื้อเลยนะครับ ตัวนี้นะ ปกติแล้วนะ ปกติเป็นบัตรทรูนะทุกคน เก้าสิบ บาทนะ ถ้าเขาขายปกติก็จะเป็น หนึ่งร้อย บาทนะ ผมแนะนำให้ถ้าใครจะใช้เงินตัวเองซื้อนะ ถ้าจะใช้ตัวเงินตัวเองซื้อ ผมว่าไม่คุ้มนะทุกคน ถ้าใครจะซื้อไปเติมเกมนะ เราได้กำไร ห้า บาทนะทุกคน ถ้าใครจะไปซื้อเติมเกมนะทุกคน ผมแนะนำเลย ถ้าใครจะซื้อไปเติม True Wallet นะครับ ก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะทุกคนตรงนี้ เพราะค่าธรรมเนียมแพงมากเลยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะเขาหักนะสำหรับแอป True Money นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ผมมีโค้ดส่วนลดอยู่ ไม่ใช่โค้ดส่วนลดดิเงินโบนัสอยู่นะ วิธีการหาก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ตรงนี้เหลือจำนวนเพียง สี่ ใบนะครับ เขายังไม่ยังไม่ได้อัปเกรดคลังนะทุกคน ตรงนี้ผมก็เหลืออยู่ สี่ ใบนะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปกดดูนะ ตรงนี้ คูปอง Lazada ครับ ลด สิบห้า บาทนะทุกคน ลด สิบห้า บาท คูปองส่งฟรีด้วยนะทุกคน ตัวนี้คูปองส่งฟรีด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการกดสั่งซื้อเลยนะครับโอเคนะครับ ก็ทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองมาเช็คที่ร้านนี้ลองดูนะทุกคน ลองมาเช็คที่ร้านนี้ลองดูนะครับ เพียง แปดสิบห้า บาทนะ พอมีโปรโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาดู ศึกษาคอมเมนต์ดูนะครับ ว่ามันได้จริงไหมนะครับ ทุกคน ถ้าใครอยากหาเงินก็ใต้ล่างคลิปผมแปะลิงก์ไว้อยู่ ไว้อยู่นะทุกคน โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ